นี่หนูไปทำอะไรในห้องของอาเลียมาอย่างนั้นเหรอ
เปล่าค่ะย่าอินดูหนูก็แค่ผ่านไปทักทายเฉยๆนะ
นี่ไม่มีใครเข้าห้องศัตรูโดยไม่มีเหตุผลนะ หนูปิดบังอะไรอยู่ใช่ไหม
ทำไมหนูต้องปิดบังด้วยล่ะคะ ก็มันไม่มีอะไรจริงๆนี่นะ
ก็เวลาฉันถามหนูหนูก็ไม่ตอบแต่เวลาพี่ดีถามหนูหนูก็ตอบหมดเลยนะสิถ้าเป็นอย่างนั้นเราไปห้องพี่ดีดีกว่าป่าป่ามาเร็วอยากรู้เต็มที่แล้วเนี่ยกลัวอะไรฮะเข้ามาข้างในเข้ามาได้แล้วเชิญ
ไม่จำเป็นจะต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกนะคะคุณย่าเออคือ แต่ว่าคุณย่าคะ
นี่หยุดเลยนะพี่ดีดูสิฉันพาใครมาคะ
ย่าดีใจที่หนูอยู่ที่นี่ ย่าอยากจะคุยกับหนูทุกอย่างเลย ย่าต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไม่เป็นธรรมกับหนู ทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้าย่า แต่ย่ากลับทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ศัตรูจะส่งหนูเข้าคุก แต่ย่าก็ไม่อาจหยุดพวกเขาเอาไว้ได้ ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของย่า คือการที่ย่าน่ะ ไม่อยู่เคียงข้างหนู แต่ย่ากลัว กลัวว่าอาบีจะต้องมารู้เรื่องในสิ่งที่ไม่ควรจะต้องรู้ และกระทบกระเทือนต่อความทรงจำของเขา ย่าน่ะหวังว่าหนูจะเข้าใจย่านะ
คุณย่าคะทำไมถึงคิดแบบนั้นคุณย่าทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้ว
ย่าน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยต่างหาก เพราะถ้าหากย่าทำเรื่องทั้งหมดคงไม่เกิดขึ้น
นี่พี่ดีคะอย่าเพิ่งคิดถึงแต่ตัวเองสิฉันพาเธอมาที่นี่เพราะว่าฉันน่ะ เห็นเธอออกมาจากห้องของอาเลียต่างหากล่ะฉันถามอะไรเธอก็ไม่ยอมตอบเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ค่ะ ฉันทำอะไรเธอก็เลี่ยงที่จะตอบฉันน่ะเธอน่ะไม่ยอมบอกอะไรฉันเลยแต่ว่าถ้าเป็นพี่ถามแล้วก็เธอต้องบอกแน่ๆฉันก็เลยพาเธอน่ะมาหาพี่ยังไงล่ะคะ แล้วพูดมาได้ยังไงว่าแค่ไปทักทายใครเขาทักทายศัตรูกันน่ะถ้าเกิด ถูกยำขึ้นมาจะว่ายังไงล่ะฮะ
หนูจ๊ะ พวกนั้นพูดอะไรกับหนู หนูต้องบอกย่ามานะ แล้วเดี๋ยวย่าจะไปจัดการให้
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพวกนั้นไม่ได้ข่มขู่อะไรหนูอันที่จริงพวกนั้นได้แต่เงียบฟัง พวกเธอต้องคิดหน้าคิดหลังกว่านี้ถ้าคิดจะจัดการกับคนอย่างหนูหนูขู่พวกเขาค่ะ
หนูคิดอะไรของหนูนะฮะ ถึงไปขู่พวกเขา
คุณย่าคะ หนูทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ จะให้หนูก้มหน้ารับกรรมที่ไม่ได้ก่อเงียบๆหนูไปทักทายพวกเธอบอกพวกเธอว่าเราอดทนมามากพอแล้วกับแผนการทั้งหลายที่พวกเธอทำกับพวกเราตอนนี้มาถึงตาของพวกเราบ้าง หนูจะท้าทายพวกเธอจะไม่มีการแต่งงานระหว่างอาบีกับธนุค่ะมันจะไม่เกิดขึ้นและหนูจะเปิดโปงแผนร้ายทั้งหลายแหล่ที่พวกเธอทำ
หนูจะทำอะไรหนูก็ต้องคิดให้ดี ทำไมต้องไปบอกพวกนั้นก่อนด้วยล่ะฮะไม่คิดบ้างเหรอว่ามันเป็นการยั่วยุให้พวกนั้นน่ะวางแผนร้ายอะไรอีกอย่างการที่ส่งนิคิวไปฆ่าหนูเพราะว่าหนูเป็นตัวขวางความสุขของพวกเขายังไงล่ะ ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ยิ่งพวกนั้นพยายามพรากหนูกับอาบีมากเท่าไหร่หนูกับอาบีก็จะยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นเท่านั้นและนั่นอาจจะทำให้เขาน่ะจำอะไรขึ้นเข้าสักวันก็ได้นะคะคุณย่าเขายังมาปกป้องหนูเลย แค่นั้นหนูก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วล่ะค่ะไม่ต้องการอะไรเลย
หนูทำถูกต้องแล้วนะปราเกีย หนูทำถูกแล้วที่ไปขู่พวกนั้นถึงที่นะ ฉันอยากจะอยู่ด้วยตอนที่หนูพูดกับพวกเขาจังเลยเนาะ เพราะฉันคิดว่าฉันจะได้เห็นท่าทางของพวกนั้นว่าจะดีดดิ้นกันขนาดไหน เวลาที่หนูเป็นฝ่ายขู่พวกนั้นบ้างเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยเนาะ
ที่ทำให้หนูหลับไม่ลงอยู่หลายวันก็เพราะพวกเขาแหละค่ะย่าอินดูค่ะหนูเท่านั้นแหละ ที่รู้ว่าการอยู่ห่างจากอาบีแม้สักเสี้ยววินาทีเดียว มันรู้สึกยังไง มันถึงเวลาที่พวกเขาต้องชดใช้แล้ว อาเลียกับธนุ ดูเป็นกังวลมากเลยนะคะ พวกนั้นคงตาค้างทั้งคืน ข่มตาหลับขับตานอนได้ยากแน่
อืมปราเกียคนเดิมกลับมาแล้วนี่เนาะ คนที่ทั้งฉลาดแล้วก็กล้าหาญผู้หญิงที่ควรเป็นลมใต้ปีกของสามีคอยพยุงซึ่งกันและกันก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่หนูทำกับอาบีนะหนูนี่เก่งมากเลยนะปราเกียฉันภาคภูมิใจในตัวหนูจริงๆฉันเนี่ยต้องยกนิ้วให้เลย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณย่าแล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อย หนูขอตัวไปก่อนนะคะลาก่อนค่ะ
อืม โอ้ยพี่ดีหลานสะใภ้กลับมาอยู่บ้านทั้งทีทำไมทำสีหน้าอย่างกังวลอยู่ล่ะคะเชื่อเถอะว่าเบื้องบนน่ะจะดูแลทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางเอง
ทำไมไม่ร้องเพลงล่ะ
ว่าไงนะ
โพสท่าสักขนาดนี้ยังกับอยู่ในหนังเพลงนะ
คุณเป็นนักร้องแต่ว่าฉันไม่
แล้วนี่เออคุณจะรีบไปไหน
กลับบ้านยังไงล่ะ
จะกลับบ้านจริงๆหรือว่า
ฉันจะไปไหนได้ในเวลาแบบนี้
จะรู้เหรอครั้งสุดท้ายคุณบอกกลับบ้านคุณก็ไปอีกเมืองหืม
เชื่อเถอะคราวนี้กลับบ้านก็คือกลับบ้านจริงๆ
อืมอย่าทรยศความไว้ใจผมเหมือนที่ผ่านมา
คุณจะปล่อยให้ฉันกลับบ้านได้หรือยัง
ผมปล่อยแน่แต่คุณสัญญาก่อนว่าไปไหนต้องพาผมไปด้วยนะ
หมายความว่ายังไง ถ้าฉันไปที่อื่นกับครอบครัวอย่างเช่นไปปิกนิกฉันก็ต้องชวนคุณไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
ทำไม ทำไมจะไม่ ผมชอบปิกนิก และผมปฏิเสธครอบครัวคุณไม่ได้ด้วย ผมจะไปด้วยแม้จะไม่ได้รับเชิญ และถ้าคุณพยายามจะหยุดผมล่ะก็
ก็ได้ก็ได้ฉันจะไปไหนฉันจะพาคุณไปด้วยนะ
สัญญาก่อน
สัญญา
ต้องทำสัญญา
ทำยังไงไม่ทราบ
shake hand กัน
ปล่อยให้ฉันยืนเองก่อนสิถึงจะ shake hand ได้
โอ้ใช่
ปลาเกียร์ใกล้ชิดอาบีมากเกินไปแล้วนะถ้าคนที่แต่งงานกับอาบีไม่ใช่ฉันหรอกก็ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นการกลับมาของมันในครั้งนี้มัน พี่ดีคะ อาบีกับปราเกียร์นี่ ใกล้ชิดกันมากๆอยู่ในสายตาของอาเลียกับธนุด้วย คงหึงหวงน่าดูเลยสิท่อนี่พี่เห็นไหมว่าปราเกียร์น่ะ มีปราเกียร์แล้วรู้สึกดีแค่ไหน
ฉันสัญญาแล้วนะ
นี่อีกข้าง shake hand สิ
ฉันสัญญาฉันจะไปไหนฉันก็จะพาคุณไปด้วยแม้แต่ปิกนิกกับครอบครัว happy หรือยัง
Super happy very happy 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 love เลย
ฉันกลับแล้วนะ
โอเคพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้าด้วยล่ะโอเค
โอเค bye
เจอกันตีห้าเลยนะ
จะบ้าเหรอ แม่คะสายแล้วหนูไปก่อนนะ เอาปลาเกียปลาเกียเอาเราเดี๋ยวก่อนแม่ทำฮาวามาชิมก่อนสินะ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
นี่อย่ามาถามมากนี่ แม่น่ะอยากให้ลูกมีชีวิตใหม่ที่หอมหวานเหมือนกับฮาวาตอนนี้ลูกกลับมาอยู่กับอาบีแล้วแม่ก็อยากจะให้ความหอมหวานอยู่กับเราไปนานๆก็เลยทำฮาวายังไงล่ะแม่ทำไปขอพรพระเจ้าให้การตัดสินใจของลูกที่จะอยู่เคียงข้างเขาเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดขอให้พระเจ้าคุ้มครองลูกนะขอให้แคล้วคลาดแล้วก็มีความสุขจะได้มีรอยยิ้มแบบนี้ไปนานๆเลยล่ะปราเกียยิ้มแบบนี้นะ
ย่าก็ขอพรให้หนูเหมือนกันนะย่าขอให้หนูเข้มแข็งและกล้าหาญมากๆพอที่จะเอาชนะศัตรูทั้งหลายแหล่ของหนูไปได้สู้ต่อไปนะปราเกียเข้าใจไหม
อ่ะเก็บเก็บแล้ว
และส่วนเธอ ซาร่าทำไมไม่บอกฉันว่าทำฮันวาฉันยังไม่ได้กินมื้อเช้าเลยนะ
อืม คุณแม่ลืมไปแล้วเหรอคะว่าเราเพิ่งทานมื้อเช้ากันนะ
แต่เมื่อกี้มันยังไม่มีฮันวานี่นะฉันก็อยากชิมเหมือนกัน
แม่คะฉันทำไว้สำหรับปราเกียคนเดียว
นี่เห็นไหมปราเกียแม่ของหนูน่ะเลี้ยงหนูอย่างอดอยากไม่มีอะไรทำเผื่อเลย
หนูสายแล้วค่ะคุณย่าคะถ้าหนูต้องแก้ปัญหานี้อีกเนี่ยหนูต้องไปสายแน่เลย
แต่ว่าลูกยังกินไม่หมดเลยนะ
เดี๋ยวหนูกลับมากินต่อนะคะ
ที่ฉันพูดนี่เรื่องจริงนะ
สักคำก็ไม่ได้ค่ะฮาวามันหวานไปอาจเป็นอันตรายต่อระดับน้ำตาลในเส้นเลือด
ซาร่าของไหว้ต้องแบ่งให้ทุกคนสิลำเอียงแบบนี้บาปกรรมนะ
ฝันไปเถอะค่ะยังไงฉันก็ไม่ให้กินหรอก
เออ เออเดี๋ยวสิซาร่าเธอนี่เหลือร้ายจริงๆเลยเอาสุขภาพฉันมาอ้างแบบนี้
วันแรกก็สายซะแล้วยิ่งรถไม่มีอยู่ด้วยจะทำยังไงดีเนี่ยต้องถูกตำหนิอีกแน่เลยเรา คุณมาทำอะไรแถวนี้คะ
มาส่งนมละมั้ง
ว่าไงนะ
ก็เห็นอยู่มารับคุณไง
ทำไมคุณต้องมารับฉันด้วยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคุณไม่ไว้ใจฉันคิดว่าฉันจะไปที่อื่นโดยไม่บอกคุณก่อนใช่ไหม ก็ฉันสัญญาแล้วไงคำสัญญาน่ะมันไม่มีความหมายกับคุณบ้างเลยเหรอ คุณจะจับผิดฉันมากไปแล้วนะ
นี่ผมไม่ได้จับผิดผมเชื่อใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วมาทำไม
ผมจะพาคุณไปที่อื่น
ไปไหน
ขึ้นรถมาเถอะนะอย่ามัวแต่ถามมากเลย ผมจะบอกให้ผมเนี่ยมีเซอร์ไพรส์บางอย่างอยากจะให้คุณดูนะ
คุณมีเซอร์ไพรส์ให้ฉันดูด้วยเหรอ
จะโกหกทำไมแล้ว
แล้วไหนล่ะเซอร์ไพรส์คุณมารับฉันถึงบ้านเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างนั้นน่ะเหรอ
อืม แต่ว่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้อยู่ที่นี่
แล้วอยู่ไหนล่ะ
ก็ถ้าบอกหมดจะเรียกเซอร์ไพรส์ได้ยังไงเล่า ขึ้นรถมาเถอะนะ เร็วสิ
โอเคไปกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถอยไปก่อน อืม ไปเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ เชิญ
ฉันว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างแน่เลย
ใช่ นี่เพิ่งจะเริ่มต้น
แค่นี้ก็ประทับใจแล้ว
ขึ้นรถเลย
ขอบคุณ
นี่ธนุเธอแน่ใจนะว่าไม่เห็นพี่อาบีเลย
นี่อาเลียฉันไปห้องเขาตั้งห้าครั้งครึ่งแล้วนะเช้านี้นะ
เดี๋ยวนะ หมายความว่ายังไงห้าครั้งครึ่งนะ
เออก็หมายความว่าเช้านี้ฉันไปหาเขาที่ห้องแล้วห้าครั้งยังไงล่ะ พอฉันไปถึงครั้งที่หกระหว่างทางก็เจอเธอซะก่อนก็เลยเป็นห้าครั้งครึ่งยังไงเล่างงตรงไหนกันอะ
แล้วโทรหาเขาหรือยัง
โทรหาหลายที่แล้วแต่เขาไม่รับเลย
เขาไปไหนของเขาแต่เช้ากันนะ ถามคนอื่นดีกว่า นี่โรบิน
ครับผม
เออพี่อาบีอยู่ที่ไหนล่ะ
เออไม่ทราบครับ
เธอเห็นเขาออกไปข้างนอกหรือว่าได้ยินว่าเขามีแผนการอะไรที่ทำวันนี้หรือเปล่าล่ะได้ยินบ้างไหมอะ
เออไม่เลยครับผมไม่เห็นคุณอาบีตั้งแต่เช้าแล้ว
โอเคแค่นี้แหละไปได้ละ
อันนี้อาเลียถ้าอาบีอยู่บ้านป่านนี้ก็คงมีใครต้องเห็นบ้างแล้วสิ
เธอจะบอกว่าเขาเล่นซ่อนหากับเราอยู่หรือยังไงกันแล้วเขาต้องออกไปข้างนอกแน่ นี่นะธนุ เราไปถามให้ถูกคนสิ ไม่แน่อาจจะได้คำตอบก็ได้
ใครเลยจะรู้ นอกจากคนสอดรู้สอดเห็นประจำบ้าน
ใคร
อืม
อืม พี่สะใภ้มิตาลี
อืม มีอะไรเหรอ
พี่เห็นเออพี่อาบีบ้างไหม
อาบีเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เขาปลูกผมเหรอต้องต้องรีบไปดูนะ่ะ ผมเขาไม่ยาวเกินไปหน่อยหรอกนะ นี่แค่วันเดียวเอง หรือว่าเขาไปต่อผม หรือว่าเขาใส่วิกเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับทรงผมของเขาเลยนะ
แล้วถามฉันทำไม ว่าเห็นเขาไหมฉันก็นึกว่าเขาเปลี่ยนลุคซะอีกอะ
ฉันตามหาเขาอยู่แต่หาไม่เจอโทรหาก็แล้วก็เลยลองถามกับพี่ดูเผื่อเห็นเขาบ้างยังไงล่ะแล้วพี่เห็นเขาบ้างไหม
หืม แล้วทำไมต้องถามฉันด้วย เพราะฉันชอบสอดรู้สอดเห็นทุกเรื่องในบ้านอย่างนั้นเลยยะฮะ
เรายังไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยนะ เธอนั่นแหละ ที่ชอบสอดรู้สอดเห็นอยู่ตลอดถูกต้องไหม
เรื่องนอกบ้านฉันสอดรู้สอดเห็นแต่เรื่องในบ้านไม่ยะ
ให้ตายสิพี่สะใภ้มิตรลิฉันก็แค่ถามอะไรเล็กน้อยนะท่านก็เป็นเรื่องใหญ่ไปได้นะ
เออนี่มิตาลีเธอเห็นอาบีบ้างไหม เห็นไหมวันนี้นะ
ไม่เห็นเลยค่ะย่าอินดูฉันสาบานได้ฉันไม่รู้ว่าอาบีอยู่ไหนนะคะ
ถึงไม่รู้ก็น่าจะคาดเดาความเป็นไปได้ดีนะอย่างเช่นเออ อาบีอยู่ที่ไหนปราเกียก็ย่อมอยู่ที่นั่นคนเขาเป็นคู่กันนี่นาที่ไหนมีปราเกีย ที่นั่นก็ย่อมมีอาบีสามีกับภรรยาเนี่ยจะต้องคู่กันอยู่เสมอใช่ไหมล่ะหาปราเกียให้เจอสิ เดี๋ยวก็เจออาบีเองแหละ
ปราเกียไม่ใช่ภรรยาของอาบีนะ ฉันต่างหากที่เป็นคู่หมั้นและจะแต่งงานกับเขา
จะแต่งงานไม่ได้แปลว่าแต่งแล้วนี่เนาะใครจะไปรู้เล่าอาจไม่มีวันนั้นแล้วก็ได้นี่เนาะ
จะบอกได้หรือยังเซอร์ไพรส์คืออะไรเหรอ
จะบอกได้ยังไงเล่าเซอร์ไพรส์ก็ต้องเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
ฉันรู้หรอกนะแต่ก็น่าจะบอกใบ้ได้บ้างนี่นะ
ได้ จะบอกใบ้ให้ โอ้ เออคือธนุโทรมาพอดีรับให้หน่อยสิถามว่ามีอะไร
เธอโทรมาหาคุณนะ
แต่ผมขับรถอยู่จะคุยยังไง
คุณก็จอดรถก่อนแล้วก็ค่อยรับโทรศัพท์สิ
นี่ใครเป็นบอสกันแน่สั่งให้ทำก็ทำเร็ว รับสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอาบี
เปล่านี่ฉันเองเลขาของเขานะคะมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะ
แกกล้าดียังไงรับสายท่านอาบีฮะ แค่เพราะแกเป็นเลขาไม่ได้จะทำได้ทุกอย่างหรอกนะ
ตอนนี้เขาขับรถอยู่ค่ะ
ว่ายังไงนะ เขาขับรถให้เธออย่างนั้นเหรอฟังฉันให้ดีนะ อย่าพยายามแสดงออกว่าตัวเองใกล้ชิดกับอาบีแค่ไหนเชียวฉันไม่มีทางหลงกลเธอหรอกนะ
ฉันก็แค่ทำตามคำสั่งของเขาเท่านั้น
ถึงอาบีจะไปเอาตัวเธอกลับมา แต่ยังไงซะฉันก็เป็นคู่หมั้นของเขาเขาเป็นของฉัน เธอเป็นแค่เลขาของเขาอะไรก็ตามที่เป็นของเขาฉันก็มีสิทธิ์ในนั้นด้วยและฉันขอสั่งห้ามเธอไม่ให้ใกล้ชิดกับอาบีโดยเด็ดขาดฉันขอเตือนเลยนะหยุดสร้างวิมาน หยุดสร้างวิมานในอากาศได้แล้วหยุดฝันเฟื่องเรื่องหลอกตัวเองสักทีหนึ่งเธอไม่ใช่นายหญิงของบ้านหลังนี้ทุกอย่างที่อาบีมีเป็นของฉันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินบังกะโลที่นาวลาทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างของเขาต้องตกเป็นของฉันแล้วเธอคิดอะไรอยู่ฮะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่เข้าใจ ฉันจะพูดทุกอย่างให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งถ้าเธอไม่เข้าใจแล้วก็
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ คุณอาบีได้ยินหมดแล้วล่ะ เพราะฉันเปิดลำโพงไว้ เขาน่ะ ได้ยินทุกอย่างเลย
ว่ายังไงนะ ฉันขอโทษอาบี เออฉันฉันฉันเสียใจจริงๆ ฉันพยายามโทรหาคุณไม่รู้กี่สายแต่พอโทรติดคุณก็ไม่รับสายนะคุณให้เลขารับสายทำไมกันเล่าทำให้ฉันเข้าใจผิดนะสิ เออที่ฉันพูดก็เพราะว่าฉันห่วงคุณหรอกนะคะ เออฉันฉันขอโทษนะคะอาบีฉันเออ ฉันเออเสียใจจริงๆ
ธนุคุณโมโหที่ผมไม่รับ แล้วทำไมจะต้องหยาบคายกับนิกิตา
ฉันรู้อาบี ฉันถึงได้ขอโทษยังไงล่ะคะ
ธนุเอาไว้ค่อยคุยนะ
เออค่ะ พลาดอีกแล้วสินางนี่มันร้ายมากเลย มันจงใจเปิดลำโพงให้เขาได้ยินอ่ะอาบีจะได้โกรธฉัน ส่วนตัวมันจะได้คะแนนน่าสงสารน่ะบ้าที่สุดเลย
ขอโทษด้วยนะ ที่ธนุทำแบบนั้น
ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือสาหรอก
แต่ผมถือสา เธอหยาบคายกับคุณ และผมไม่ชอบที่ใครหยาบคายกับคุณแบบนี้ แต่ทำไมเธอพูดแบบนั้น ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วไม่ต้องเครียดหรอกนะ
เธอทำผมหมดมูดซะแล้ว
อะไรกันเล่านี่เพิ่งจะเช้าอยู่เลย ไปทำงานกันเถอะนะ ฉันขาดงานตั้งสองวันแล้วเซอร์ไพรส์เนี่ยทำวันหลังก็ได้ไม่เป็นไร
อย่าพูดถึงงานตอนนี้เลยเซอร์ไพรส์มาก่อนนะ
ก็บอกแล้วไงว่าเซอร์ไพรส์วันหลังก็ได้ ถ้าหนึ่งในโปรดิวเซอร์เกิดอารมณ์เสียยกเลิกสัญญาคุณขึ้นมา คุณจะช็อกแทนที่จะเซอร์ไพรส์นะ แบบนั้นน่ะมันไม่ดีใช่ไหมล่ะ
<laughs> ที่คุณพูดก็ถูก กลับไปทำงานดีกว่า เผื่อมันจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นกว่านี้นะ
แน่นอนอยู่แล้ว
รู้ไหมนิกิตา ทุกครั้งที่ผมดื่มกาแฟฝีมือคุณเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกดีแล้วเออมันมันรีแลกซ์นะ รู้สึกมีชีวิตชีวา ฝีมือคุณนี่เหมือนกับไร่มนต์เลย ว่าแต่คุณมีฝีมือด้านไหนอีกนะ แสดงให้ผมดูหน่อยสิ อ้าวนิกิตาเฮ้ยนิกิตา นิกิตาลืมตาสิเป็นอะไรไปเนี่ย นิกิตานิกิตา ไม่ตอบสนองเลย หวังว่าคุณจะไม่เป็นอะไรมาก เออ นิกิตา ควรพาเธอกลับบ้าน ไม่ ถ้าเธอกลับบ้านแม่เธอต้องโกรธเราแน่หาว่าเราใช้งานเธอมากเกินไปจนหมดสติแบบนี้ พากลับบ้านเราดีกว่าแล้วก็ ค่อยเรียกหมอมาดูอาการคุณย่าอาเลียมิตาลิต้องดูแลเธอนิกิตา
พระเจ้าคุ้มครองเนาะ
คุณย่าครับอาบีเป็นยังไงบ้างผมไม่เจอเขาเลยตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นนะครับคุณย่า
เออเขาสบายดีถึงแม้ว่าจะมีศัตรูที่คอยเลื่อยขาเขาอยู่
ใครทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ดีชั่วรู้หมดแต่ก็อดไม่ได้ เพราะว่าปราเกียเป็นคนดีนะ อาบีถึงได้ พาปราเกียกลับมาพวกมันหัวใจก็เลยดิ้นพล่านกันน่าดูเลยละงานนี้ ธนุเธอจะบ้าเหรออย่ามีพิรุธสิ เราต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขาไม่ได้กำลังแซะเราซะหน่อย เราทำผิดสิ ผิดพลาดใหญ่หลวงเลยด้วยเรื่องที่เราโทรไปวีนอาบีถ้าอาเลียรู้เรื่องนี้ต้องอารมณ์เสียแน่เลย โอ้พระเจ้าค่ะ ขอให้มีอะไรมาทำให้เขา ลืมเรื่องที่ฉันโทรไปด้วยเถอะนะคะ